สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเฮกันทั้งประเทศใครเดือดร้อนเงินวันนี้เปิดกู้วันแรกนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าหลังจากที่ออมสินได้แจ้งปิดระบบกดรับสิทธิ์ขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดผ่านแอปไมโมไว้ชั่วคราวเพื่อดำเนินการอนุมัติคำขอคงค้างซึ่งมีจำนวนมากถึงกว่าแสนรายการขณะนี้ธนาคารได้ดำเนินการแล้วเสร็จและจะเปิดให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายตามมาตรการซึ่งมีจำนวนกว่าหกล้านคนทั่วประเทศเข้าระบบลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์การยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดผ่านแอปไมโมได้อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับขั้นตอนขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดผ่านแอปไมโมจากออมสินมีขั้นตอนการลงทะเบียนดังนี้ขั้นตอนที่หนึ่งลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านแอปไมโมโดยระบบจะกำหนดวันที่นัดหมายให้ลูกค้าล็อกอินเข้าแอปเพื่อกดยืนยันขอกู้อีกครั้งขั้นตอนที่สองกดยื่นขอกู้ผ่านแอปไมโมตามกำหนดวันที่กำหนดระบบจะจัดสรรวันและช่วงเวลานัดหมายให้ลูกค้ายื่นขอกู้ได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมกำหนดโควต้าวันละ หนึ่งแสน รายเพื่อป้องกันความแออัดและข้อจำกัดกรณีผู้ล็อกอินเข้าทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกันเป็นจำนวนมากโดยธนาคารจะเริ่มจ่ายเงินกู้เข้าบัญชีลูกค้าตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปทั้งนี้ผู้ที่ยื่นขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิดแล้วและอยู่ระหว่างรอผลการอนุมัติออมสินจะแจ้งผลการพิจารณาให้ทราบผ่านช่องทาง เอส เอ็ม เอส และแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมและผู้ที่ทราบว่าได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วแต่ยังไม่ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินลูกค้าสองกลุ่มนี้สามารถล็อกอินเข้าแอป MyMo เพื่อทำสัญญาได้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ